ฮะ
บอกว่าปวดท้องเมนให้พี่ซักผ้าให้ลืมอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ลืมอะไรนี่
หรอของใคร
แล้วจะรู้ไหมล่ะว่ามันเป็นของใครอ่ะ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่ต้องไม่ซักไม่ซักแล้วเนี่ยไม่ซักแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่นาอีกแล้วนะคะที่ WICHU Channel บอกก่อนว่าวันนี้ต้องแปลงตัวเป็นแม่บ้านที่ดีอีกแล้วเพราะว่าเป็นคิวซักผ้าค่ะจะบอกว่าเป็นคิวก็ไม่ได้เพราะจริงๆวันนี้มันเป็นเวรพี่เจนแต่ข้ออ้างเขาบอกว่าเขาปวดท้องเมนเขาปวดท้องประจำเดือนก็เลยให้พี่นาซักให้หน่อยนะอ้อนวอนอยู่ก็ต้อง ทำให้พี่นาก็เลยคิดแผนเด็ดออกมาละพี่นาไปค้นเจอนี่บ็อกเซอร์ตัวนี้เป็นกางเกงที่แบบพี่นาซื้อมานานมากแล้วไม่ได้ใส่เพราะว่าใส่ไม่ได้ทุกคนพี่นาอ้วนไงเลยใส่ไม่ได้พี่เจนเขาก็ไม่เคยเห็นหรอกตัวเนี้ยพี่นาเก็บไว้พี่นาก็เลยคิดได้ว่าเอาอันนี้แหละมาแกล้งพี่เจนลองดูดิแกล้งคนตอนปวดประจำเดือนอย่างเงี้ย มันจะสนุกขนาดไหนก่อนไปชมคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ WICHU Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นานะเราไปตามดูคลิปกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะแกล้งพี่เจนสำเร็จหรือเปล่าไปเลยค่ะ ทุกคน นี่เก่งเจ้าปัญหาเดี๋ยวพี่นาจะเรียกพี่เจนลงมายี่เรียกลงมาบนเรามาลองดู action พี่เจนเดี๋ยวว่าจะทำยังไงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เจนเจนลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไร
มานี่เลยเร็วๆรีบลงมาเดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่อยากมีปัญหา
เรื่องอะไร
มา
อะไร
ลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไรฮะ
บอกว่าปวดท้องเมนให้พี่ซักผ้าให้ลืมอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ลืมอะไรนี่
หรอของใคร
เอ้าจะรู้ไหมล่ะว่าของใครอยู่กันสองคนเนาะ
มันไม่ใช่ของพี่พี่ไม่เคยมีกางเกงอย่างนี้เจน
เอาแล้วหนูจะรู้ไหมล่ะว่ามันเป็นของใครอ่ะ
พี่ไม่เคยใส่อย่างนี้พี่อ้วนแล้วพี่จะใส่ยังไงดูสิมันไม่ถึงครึ่งตัวพี่เลย
แล้วจะรู้ไหมล่ะว่ามันเป็นของใครอ่ะ
พี่ไม่อยู่บ้านเมื่อวานเจนเมื่อวานพี่ไปทำงานมา
แล้ว
แล้วอะไรล่ะแล้วคือพี่ต้องถามหนูว่าอันนี้มันของผู้ชายหรือไม่ก็ต้องเป็นทอมสักคนนึงหรือใครของคนอื่นน่ะที่ไม่ใช่ของพี่อ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้วหนูจะรู้ไหมล่ะว่าเป็นของใครอ่ะ
เจนอย่ามาใส่อารมณ์พี่ต้องเป็นคนใส่อารมณ์นะเจนต้องอธิบายให้พี่นะทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่ไปทำงานมา
แล้วหนูจะเอาอะไรมาอธิบายพี่ฮะเพราะว่ามันก็ตะกร้าผ้าก็ใช้อยู่ด้วยกันแล้วจะรู้ไหมล่ะเป็นของใคร
ทุกครั้งเจนก็ปฏิเสธอย่างนี้โอ้อะไรโอ้อะไร
อ่ะ ดูแล้วของตัวเองไม่มีไง
อันนี้คนละอย่างไหมคนละอย่างไหมดูไซส์อะดูไซส์สิอะ
เอ้า
นี่ได้แค่ครึ่งตัว
อันนี้ก็ใส่ข้างในไงแล้วนี่ก็ใส่ข้างนอกไง
แล้วมันครึ่งตัวมันจะใส่ยังไงนี่มันไม่ใช่ของพี่ไง
เอาหนู มันเป็นยางยืดมันก็ยืดได้ปะ
มันยืดไม่ได้เจน
อย่ามาอำว่ะ
อำอะไรทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยพี่ไปออกบ้านอยู่บ้านคนเดียวนี่ต้องมีปัญหาตลอดเลยเจนทำให้ผิดหวังอีกแล้ว
มาถามแซะซะไปมั่วไปหมดเลยเนี่ย
ทำอะไรอีกเนี่ยแกล้งพี่เหรอหรือยังไงหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือยังไงมีอะไรอธิบายไหม
มีแต่พี่มาแกล้งหนูนะหนูจะรู้ไหมล่ะว่าของใคร
ยังจะเถียงสอดจะสอดเจนนี่มันไม่ยอมจริงๆว่ะ
เอ้าแล้วใครจะไปรู้ว่ามันเป็นของใครอ่ะอีตัวเนี้ยมันไม่ใช่ของพี่อีตัวนี้เป็นของพี่เพราะว่าใส่ไม่ได้ตัวขนาดนี้
เจนยอมรับต้องไม่ซักไม่ซักแล้วเนี่ยไม่ซักแล้วเนี่ย
เอาไม่ซักก็ไม่ต้องซัก ไม่ต้องซักเลย
เจนจะมาโมโหใส่ของพี่ได้ยังไง
เอาแล้วมาหาเรื่องทำไมเราจะรู้ว่ามันเป็นของใครอ่ะ
โอ้โห ทุกคนผิดคาดตามไปดูกันดิผิดคาด เจน
อะไรจะมาถ่ายอะไรเนี่ยเป็นบ้าไงเป็นโรคจิตเหรอ
โมโหอะไรเมื่อกี้
อ่ะแล้วไม่โมโหอะไรอ่ะคิดว่าหนูโมโหอะไรมันไม่น่าโมโหเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้โยนตะกร้าที่ตกใจหมดเลยนะไม่ซักแล้วเนี่ยไม่ซักแล้วเนี่ย
เอาไม่ซักก็ไม่ต้องซัก
ต้องยอมเฉลยก่อนพี่แกล้งเจนไม่ต้องโมโหพี่แกล้งให้เฉยก็พี่ไม่รู้ทำอะไรก็เจนใช้พี่อ่ะพี่ก็เลยหาเรื่องแกล้งเจน
ว่าง ว่าง
แต่พอเห็นขว้างตะกร้าปุ๊บต้องเฉลยแล้วล่ะ
ว่างไม่มีอะไรทำ
มันก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรทำแต่อยากแกล้งไงเห็นปวดท้องเมนอยู่อยากรู้โมโหอยากรู้อารมณ์เมนประจำเดือน
เอาไม่ซักก็ไม่ต้องซัก ไม่ต้องซักเลย
อยากรู้อารมณ์มนุษย์เมน
แล้วยังไง
โอ้โหตะกร้าแทบแตกเมื่อกี้ตะกร้าผ้าแตกแล้วมั้งคว้างแรงเชียว
มาเล่นอะไร มันใช่เวลาเล่นไหม
เดี๋ยวแผนนี้ไม่สำเร็จอีกแล้ว
มันงุนหงิดนะไปไกลๆเลยปะ
รู้แล้วว่าเป็นเมนแล้ว
ผ่าน
โอ้ย
ไป
เจนจะรำคาญทำไมล่ะอู่พี่แกล้งเฉยๆเองนะ
ไปไกลๆเอ๊ะ
ยิ้มให้กล้องก่อนเร็วเดี๋ยวจะโกรธพี่อีกยิ่งอารมณ์ไม่ดี
จะไปซักผ้าหรือจะให้เอาตะกร้าผ้าไปเหวี่ยงหน้าบ้าน
เอา หัวเราะหน่อยเอาไม่ได้แล้วล่ะ ทุกคนงานนี้ไม่รอดแตกพังจะใช้คำว่าอะไรดีละแผนเนี้ยไม่รอดเลยเล่นกับมนุษย์เมนไม่ได้เลยสุดท้ายต้องไปง้ออยู่ดีคลิปนี้พี่นาต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ทุกคนผิดหวังแต่คลิปหน้าพี่นาจะพยายามทำให้ดีใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพี่นาแล้วก็WICHU Channel ด้วยนะคะมาตามดูกันนะว่าคลิปหน้าพี่นาจะเอาคืนพี่เจนได้บ้างหรือเปล่าบ๊ายบายไปซักผ้าก่อนเดี๋ยวตะกร้าผ้าแตก